ฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลยจริงๆนะ เพราะว่าฉันไปทุกคนก็เข้าใจฉันผิดไปหมดอะ เรื่องราวมันเริ่มจากฉันน่ะ ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอติม นี่ไอติม การบ้านคณิตน่ะ เธอเสร็จยังงั้นหรอ เสร็จแล้วจ้าข้าวตัง เธอจะลอกของฉันอย่างนั้นหรอ เปล่าเปล่านะไอติม คือฉันน่ะอยากจะรู้ว่ามันถูกหรือเปล่าไง ก็เลยอยากจะขอตรวจคำตอบไงว่ามันตรงกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาล่ะนักเรียนไปนั่งที่กันได้แล้วนะจ๊ะ เลิกคุยกันถึงเรื่องการบ้านวิชาครูได้แล้ว เดี๋ยวครูเนี่ยจะสั่งตรวจเลยละกันนะว่ามันจะถูกหรือเปล่านะไปนั่งที่กันได้ละ เอ้ย จะถูกไหมนะ ว้ายถูกจริงด้วยเลิศเกิน ฉันทำถูกเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะ
เออ นี่เราก็ใกล้จะเรียนจบกันแล้วนะ แล้วก็จะมีงานพร้อมเกิดขึ้นน่ะ ก็คือต้องหาคู่ไปเต้นรำด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วข้าวตังเธอมีคู่หรือยังงั้นเหรอ
เออ ฉันน่ะไม่มีคู่หรอกนะพี่ แต่ฉันกะว่าฉันจะไปงานพรอมกับ เพื่อนฉันน่ะ แก้วน่ะ มันไม่มีคู่พอดี ฉันก็จะไปเป็นเพื่อนเพื่อนดีกว่าน่ะ
เสียดายจังเลยนะ ฉันว่าจะชวนเธอไปสักหน่อยนะ
ขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าฉันไม่ไปกับแก้วมันน่ะ มันก็ไม่มีเพื่อนไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันน่ะจะหาวิธีหาคู่ให้แก้วเพื่อนเธอเองล่ะ และฉันก็จะมาชวนเธออีกรอบนึงนะ
นายนี่ลงทุนจังเลยนะ อยากไปงานพรอมกับฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิ ฉันน่ะอยากไปงานพร้อมกับคนสวยแบบเธอมาตลอดนะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าใครน่ะเป็นคนนินทาฉัน ว่าฉันน่ะชอบลอกการบ้านคนอื่น แล้วก็เรียนเก่งได้ เพราะว่าเอาเปรียบคนอื่นน่ะ ฉันไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเลยนะ แต่มีคนลือแบบนั้นน่ะ ฉันก็พอเดาไว้ได้ว่า <laughs> น่าจะเป็นไอติมอะนี่ฉันเศร้าแต่ฉันพูดติดขัดเลยนะเนี่ย <laughs> ลิ้นพันเลยอะ แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยสิ เรื่องที่ว่าฉันน่ะไปแย่งแฟนคนอื่นน่ะ ฉันไม่เคยทำนะ แต่ฉันนี่ยังไม่รู้เลยว่า ใครกันที่เป็นคนทำ เพราะว่า ถ้าฉันจะคุยกับผู้ชาย มันก็มีแค่พีคนเดียวที่มาชวนฉันไปงานพรอมอ่ะ ฉันคิดว่าน่าจะต้องเป็นคนที่แอบชอบพี ไม่ก็แฟนเก่าหรืออะไรทำนองนั้นแน่ เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ มีคนโทรมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ ต้องไปดูซะหน่อยละ ยายแก้วโทรมา หวัดดียายแก้ว
ทำไมยังไม่มาโรงเรียนอีกนะเนี่ย ฉันน่ะรอแกตั้งนานแล้ว รีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่ฉันไม่กล้าไปหรอกแก้ว ฉันกลัวคนที่มันคอยที่จะใส่ร้ายฉัน นินทา เสแสร้งใส่ฉันน่ะ
ไม่หรอก ฉันน่ะเจอตัวการแล้วนะ คนคนนั้นน่ะ มันคือ นางกด
กฎอย่างนั้นเหรอ กฎที่ผมสีทอง มัดจุกสองข้างน่ะเหรอ
ใช่ ฉันว่านางนั่นแหละ เป็นคนปล่อยข่าวว่าแก ยุ่งกับแฟนคนอื่น และฉันได้ข่าวมาว่ามันแอบชอบพี ถึงขั้นแต่งนิยายเพอเจอร์ให้พีเป็นนางเอก แล้วก็ให้มันเป็นนางเอกเลย เอ้ยไม่ใช่สิ ให้พีเป็นพระเอก ก็เอาง่ายๆก็คือแต่งนิยายมโนว่าทั้งตัวเองแล้วก็คนที่แอบชอบเป็นแฟนกันอย่างนั้นนั่นแหละ สงสัยนางอ่ะจะรักมากเลยนะ รักแบบโรคจิตโรคจิต และพอเห็นว่าพีไปขอแกไปงานพรอมอ่ะ มันก็เลยอยากจะเอาคืนแกแบบลับหลังอะไรแบบนี้อ่ะ
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่าคนอย่างกฎจะทำแบบนี้ได้อะเพราะกฎน่ะ มันก็ดูจะเป็นคนใจดีนะ มีน้ำใจ เวลาใครเดือดร้อนอะไรเนี่ย มันก็จะช่วยเหลือตลอด ไม่เคยขี้งกหรืออะไรเลย แต่ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นคนแบบนี้เนี่ย แก้ว แล้วเรารู้แล้วว่ากฎเป็นคนทำ แล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อไม่มีหลักฐาน ยังไงคนมันก็ไม่ยอมรับหรอก ดูสิ
ก็ไม่ยากหรอกนะ ก็แค่เอาคืนแบบเจ็บแสบนิดๆหน่อยๆก็หายกันละ ไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ในเมื่อมันชอบเล่นลับหลังหรือว่าชอบเอาคืนเสแสร้งอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เสแสร้งมันกลับ แล้วก็ทำอะไรลับหลังมันก็แค่นั้นเอง ฉันได้ข่าวมานะว่านางกดน่ะมันชอบกินแตงโม แกก็เอาแตงโมไปใส่ไว้ใต้โต๊ะมัน พร้อมทั้งเขียนการ์ดว่า มาจากพี ยังไงมันก็ต้องอยากกินอยู่แล้ว แต่ก็อย่าลืมนะ ว่าให้ใส่ยาพิเศษลงไป ที่กินแล้วจะดีท็อกร่างกายแบบทั้งวันทั้งคืนน่ะ แกก็ลองใส่ไปดู แค่เนี้ยก็แก้แค้นแบบแสบๆแล้ว
นางแก้วนะนางแก้ว นางเพื่อนคนนี้นี่ สรรหาวิธีแก้แค้นให้ฉันจริงๆเลยนะ นี่คือโต๊ะของมันเราต้องรีบวาง เรียบร้อย เราวางแตงโมไว้ใต้โต๊ะมันแล้ว ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่
นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่า พีเนี่ยจะเอาแตงโมของโปรดฉันเนี่ยมาให้ฉันด้วย ฉันต้องรีบกินแล้วล่ะ พีจะได้ดีใจที่ฉันชอบแตงโมของเขาอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก โอ้ยฉันก็แอบตังหงิดใจไว้อยู่แล้วเชียวว่าพีไม่น่าจะเป็นคนทำฉันว่าจะมีคนกลั่นแกล้งฉันแน่เลย โอ้ยปวดท้อง